รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้พบกับนางสาวคณิศรแสงอุไรและครอบครัว หนึ่งในนั้นคือเด็กหญิงบุญรักษา ลูกสาวคนเล็กที่ป่วยพิการทางสมอง และได้กลายเป็นศูนย์กลางความรักและการเสียสละของครอบครัวนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมวันนี้ก็เป็นคุณแม่ซึ่ง มีลูกนะครับมีลูกสองคนแต่ลูกคนสุดท้องเนี่ยจะพิการที่แบบหนักมากแล้วลูกคนนี้จะเป็นศูนย์กลางของความสุขทั้งหมดในครอบครัว
ไปส่งขนมไปเที่ยวกัน
ตอนประมาณ8 เดือนค่ะ เขาตรวจเจอว่าน้องอ่ะไม่มีเนื้อสมองหัวน้องโตผิดปกติ แล้วขาน้องก็พิการเขาบอกว่าน้องออกมาทำอะไรไม่ได้นะน้องอาจจะออกมาคลอดออกมาเนี่ยประมาณ 80% น้องอาจจะเสียชีวิต สงสารตากับยายมากค่ะทั้งที่แบบเหมือนก็โทษตัวเองว่าเป็นเพราะเราอย่างเงี้ยทำให้พ่อแม่ลำบากคุณยายต้องมาออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องบ้านก็โดนยึด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ดีใจมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะคะแต่วันหนึ่งเหมือนฟ้าประทานพรมาให้ค่ะ
นี่ครับนี่คือคุณแม่คณิศรนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องบุญรักษาครับผม
นี่คือ ลูกคนที่สองของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ก่อนไหมครับว่าน้องภาวะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกรู้ไหม
เจออีกทีหนึ่งตอน8 จะ 9 เดือนแล้วค่ะหมอบอกว่าน้องไม่มีเนื้อสมองค่ะมีแต่น้ำค่ะแล้วก็ขาเขาพิการผิดรูป
ตอนนี้น้องเท่าไหร่แล้วนะ
2 ขวบครึ่งค่ะเขาจะร้องไห้ร้องอย่างนี้ค่ะร้องทั้งวันทั้งคืน จะร้องไม่มีสาเหตุอะค่ะเราไม่รู้ว่าเขาปวดหัวหรืออยากกินนมหรืออิ่มหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะร้องอะค่ะแต่เขาจะให้อุ้มถ้าอุ้มหรืออุ้มนั่งนอนอุ้มเดินเงี้ยเขาจะเงียบเพราะถ้าวางน้องปุ๊บน้องจะร้องทันทีเลยค่ะคุณยายเขาก็เลยต้องออกจากงาน
ได้ข่าวว่าคุณยายก็ป่วยไม่ใช่หรอครับ
เราถือของหนักๆอะค่ะปวดจี๊ดขึ้นมาเลยค่ะ
อาการนี้เกิดขึ้นเพราะอุ้มหลานคนนี้ด้วยใช่ครับ
พ่อของเด็กคนนี้พอรู้ว่าลูกพิการ เขาก็ทิ้งไปเลยค่ะ
ทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งที่เขารู้ว่าลูกตัวเองเกิดมาเพราะตัวเองทำมาเนี่ยพิการแล้วทิ้งไปเลย
แม่ก็บอกไม่เป็นไรถ้าเขาไม่เอาก็คือกลับบ้านเรากัน
เวลาที่จะแบ่งกันดูแลน้องเนี่ยใครแบ่งกันอะไรยังไง
ของหนูเพิ่งได้งานค่ะเป็นขายหมูขายไก่อะค่ะ
ในตลาด
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องออกไปทำงานทุกวันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วคุณตาก็ทำอะไรครับ
ก็ขับแท็กซี่ครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนี้ก็มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง
แล้วพอมาเจอโควิด รอบแรกก็ ไม่ไหวก็เลยต้องเอาไปคืนเขาครับ
อยู่แล้วที่ผมเห็นขนมด้านหลังด้านข้างนี้คือ
อันนี้ก็จะเป็นของที่เราไปรับมาแล้วก็มาขายทางออนไลน์
ไปรับมา ออนไลน์เพื่อจะเป็นรายได้อีกทีหนึ่งมาช่วยน้อง
ก็มา
ใช่
ครับผม
ขายดีไหมครับทางออนไลน์
เงียบช่วงโควิดเนี่ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งยังไม่ถึง5ถุงเลยค่ะคือทุกคนช่วยกันเลี้ยงน้องบุญรักษาแล้วคุณยายกับคุณตาก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยค่ะ พอดูว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือได้อยู่ด้วยกันขอให้ได้เลี้ยงบุญรักษาเนี่ยค่ะ เพราะเขาเหมือนเลือดเนื้อชีวิตเราคนคนหนึ่งเลยค่ะ
ยังมีน้องต้นน้ำที่น่ารักเห็นได้ข่าวว่าช่วยดูแลน้องได้ด้วยเหรอ
ใช่ชงนมค่ะทีก็ชงนมตบตูด
นี่ตามขั้นตอนเปี๊ยบนะครับหนูจำได้ไหมว่ากี่ช้อนตวงลูก3 ช้อนอ๋อนี่เขามีสูตรเลยนะน้ำร้อนกับน้ำอุ่นใช่ไหมนี่ที่เห็นอยู่อย่างนี้นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอะไรพวกนี้คือ ของคนเก่าของคนเก่าเขาบ้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วเราก็อยากอยู่ต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยปัญหาจริงๆว่าเจ้าของเนี่ยเขาขายแล้ว
เขาจะขายแล้วค่ะใช่ค่ะต้องย้ายออกครับแต่ว่าเขามีบุญคุณมากค่ะที่ให้เราอยู่
ที่เราอยู่มาเขาก็ไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
ไม่เอาค่าเช่า
ใช่ค่ะแต่
ก็คือด้วยความที่เขามีบุญคุณเนี่ย เราจึงต้องออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3 กิโล เอาไปชั่งได้เลยเนี่ย น้องบุญรักษา
เมื่อก่อนหนูเหรอเป็นเด็กแบบว่า ตอนนั้นทำงาน PR ด้วยค่ะไม่ค่อยสนใจครอบครัวเพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยคิดว่าพ่อแม่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดเรื่องราวขึ้นมาวันหนึ่งจริงๆสิ่งแรกที่ เจอคือครอบครัวไม่ทิ้งเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีหนูว่าหนูเลี้ยงเขามาเหมือนเด็กปกติทุกอย่างเลยค่ะหนูก็ขอเลี้ยงให้ถึงที่สุดที่หนูจะทำได้ค่ะเพราะเราท้อไม่ได้ถ้าท้อแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเลยค่ะเพราะเขาเป็น
อืม
เหมือนแรงบันดาลใจค่ะ4คนนี้ให้หนูสู้
เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้กับครอบครัวของน้องบุญรักษานะครับ 10,000 บาทนะครับผมพร้อมด้วยถุงยังชีพนะครับผม1ถุงนะครับผม
ความรัก การห่วงใย นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆในครอบครัวเนี่ยเขาทุ่มเทแรงใจให้กับน้องบุญรักษาซึ่งเป็นจุดรวมหัวใจของ ทุกๆคนเลยที่อยู่ในครอบครัวของเขาเขาจะเหนื่อยเขาจะลำบากเขาจะอะไรแค่ไหน ไม่เคยย่อท้อเพื่อลูกคนนี้เพื่อจะให้น้องคนนี้อยู่กับพวกเขาไปนานๆ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นว่าความรักความสามัคคีผูกพันกันระหว่างครอบครัวทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรง แล้ววันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นางสาวคณิศรแสงอุไรและครอบครัวให้มีความหวังและมีพลังในการต่อสู้ต่อไปครับ
อยากจะขอบคุณพ่อแม่ค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจ ตั้งแต่วันแรกที่รู้แล้วท่านไม่ปฏิเสธ บอกว่าให้รับเลี้ยงให้เอาลูกไว้ แล้วพร้อมเผชิญชะตากรรมกับหนู คือยอมลำบากด้วยตัวเอง คือชีวิตนี้ขอสู้เพื่อครอบครัว ขอทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ค่ะ